ครับสวัสดีครับพี่น้องสายบินสายว่าวสายจวดนะครับสำหรับวันนี้วัน เสาร์นะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับปีหกห้านะครับ ปีนี้อยู่วันนี้มาอยู่สวนนะครับ เสาร์นี้จะมาซ่อมแซมบ่อเลี้ยง ปลานะครับบ่อน้อยๆครับไปเป็นบ่อพลาสติกนะครับ ตอนนี้กำลังขุด ขุดไม้ว่าบ้านขุดไม้ครับซ่อมแซมไม้นะครับซื้อ ผ้าพลาสติกมาใหม่นะครับเพราะว่าผืนเก่าน่ะมันรั่วนะครับผืนเก่าน่ะมันซึมมันรั่วนะครับ ก็เลยตกแต่งขอบใหม่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น อ่าบ่อเดิมนะครับสระปลาดุกนะครับบ่อเดิมนะครับซึ่งผมเลี้ยงปลาดุกไว้แต่ว่าก็บ่ค่อยได้กินแล้วครับ ก็ปล่อยไว้โดยตามธรรมชาติของมันลางเทื่อก็มีอาหารเทื่อก็บ่มี <laughs> นะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ สำหรับบนฟ้าครับมื้อนี้ลมแรงนะครับลมแรงเขาอ่าฤดูหนาวเขาลมลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ โอ้นะครับอ่าจุฬาหน้าลำโชยเขาครับเดี๋ยวจะสู้มันเห็นบ่ สะดุลั่นทุ่งนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ลมแรงนะครับลมแรง เสียงสนุดังไกลนะครับนี่เพราะว่าปล่อยขึ้นสูงนะครับปล่อยขึ้นสูงอยู่ บรรยากาศดีนะครับ ผมได้ตกแต่งบริเวณขอบๆแล้วผมจะเอาดินขึ้นนะครับ นะครับเอาดินขึ้นแล้วก็ น้ำก็จะสูบมาจากนู่นครับจากสระนะครับเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับที่สูบขึ้นไปรดต้นเงาะนะครับ ก็จะสูบมาใส่สระตรงนี้ไว้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ครึ้มครึ้มนะครับอากาศบ่มีแดดนะครับครึ้มนะครับ นะครับ ไหนล่ะว่าวเขาอยู่ใส่ นี่ นี่ครับ จุฬาหน้าลำโชย ตัวสีแดงนะครับตัวนี้ ตัวของปีที่แล้วนะครับ เอาตัวของปีที่แล้วขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังขึ้นง่ายอยู่ ตัวไม้ที่ผมเพชรจะขึ้นง่ายจังน้อยเพราะว่า ปีกยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางนะครับ ถ้าเอาขึ้นก็กลัวมันจะลงใส่ปลาเขานะครับ เขากำลังสิออกร่วงนะ ต้องรอให้เก็บเกี่ยว ออกไปก่อนนะครับค่อยจะเอาตัว ไม้ขึ้นบินนะครับ บ่อเดิมผมเนี่ยเลี้ยงปลาเข็งครับ เลี้ยงมันบ่ค่อยง่ายเพราะบ่ได้กินกินหัวอาหารก็เลยเฮ็ดเป็นบ่อ สูบน้ำมาใส่ไว้เพื่อ ตักน้ำรดผักรดต้นไม้ข้างๆสวนนะครับ สูบน้ำมาใส่ไว้แล้วก็เอาบัวเอา จอกเอาแหนมาใส่ไว้ถ้า ล้างไม้ล้างมือล้างแขนล้างขาล้างถ้วยล้างชามนะครับ ก็เป็นบ่อ สวยงามไปน้ำนะครับผมไม่ค่อยได้เน้นเลี้ยงปลานะครับ อยากจะตกแต่งให้ มีบรรยากาศที่อยู่ ห่างเถียงนาน้อยนะครับ น้ำน้ำห่อนก็ เย็นนะครับเพราะว่ามันมี ไอของน้ำน้ำอยู่ใกล้น้ำนะครับจะเย็นนะครับ นี่คือประโยชน์ที่ผมเฮ็ด สระตัวน้อยตรงนี้ไว้นะ โอเคครับสำหรับ เสาร์นี้นะครับ ทำงานไปฟังเสียงสนุว่าวไปน้ำครับสุดยอดครับผม